หนุ่มเคราะห์ร้ายอายุ สิบหก ปีขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไปเจอเข้ากับสายสื่อสารที่ห้อยอยู่ข้างทางเกี่ยวคอจนได้รับบาดเจ็บยังดีว่าแค่ได้รับบาดเจ็บนะคะพ่อของน้องก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการจัดระเบียบเรื่องนี้ทั้งสายไฟสายสื่อสารบนถนนสาธารณะจะได้ไม่มีใครมาประสบอุบัติเหตุอีกค่ะนี่แหละค่ะวัยรุ่นอายุ สิบหก ปีมากับเพื่อนรุ่นน้องอายุ สิบสี่ ปีอยู่ท้ายรถกระบะระหว่างทางเขาไปขนโต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ยจะไปช่วยงานแต่งงานค่ะแล้วปรากฏว่าถูกสายสื่อสารเกี่ยวคอริมถนนแถวๆบ้านพักสภ.นิคมคำสร้อยอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร แล้วที่คอก็เป็นแผลใหญ่เลยนะคะรวมไปถึงที่นิ้วมือด้วยเพราะว่าตอนที่สายห้อยลงมาบาดคอตกใจเอามือไปปัดออกเนี่ยมันก็เลยโดนมือเข้าไปอีกสายสื่อสารรูดบาดมือไปด้วยค่ะ
โต๊ะครับเพื่อจะไปจัดงานแต่งก็ขี่มาเส้นนี้ เพื่อที่จะเอาเก้าอี้ไปส่งไปไว้เพื่อจะไปจัด แล้วก็มาโดนสายไฟรัดคอครับตอนแรกไม่เห็นครับ ตอนพอใกล้ๆถึงมันค่อยเห็นว่ามันมีต้นไม้มันบังนิดนึงเจ็บครับมันแสบแสบแสบตรงคอแล้วก็นิ้วครับ
พ่อเขาก็ไปร้องกับทางตำรวจสภ.นิคมคำสร้อยให้ตรวจสอบสัญญาณพวกสายสื่อสารตรงนี้นะคะพบว่าไม่ได้มีใครจัดการจัดเก็บอะไรเลยยังคงห้อยระยงระยางอยู่แบบนี้อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าของค่ายมือถือสายสื่อสารสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยดูแลเยียวยาค่ารักษาพร้อมกับจัดระเบียบสายสื่อสารอยากจะให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้ายสำหรับเคสนี้คุณผู้ชมเป็นสายไฟเบอร์ออปติกเส้นเล็กและคมอันตรายมากนะคะ
คน
หาผู้รับผิดชอบบ่ได้นะครับอยากให้หน่วยงานมาเบิ่งให้แน่
มีอะไรจะฝากให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต
ครับก็อยากให้เพิ่นมาเฮ็ดให้มันดีๆนะครับขึ้นแล้วข้างหน้าก็ย้อนอีกครับนั่นอันตรายครับรถผ่านไปผ่านมามันอันตราย
มันมีหลายจุดใช่ไหมครับ
ดีเด้ครับเด็กน้อยบ่บ่ตายนะครับบ่ข้อบ่ขาดนะดียังเป็นซ้ำนี่นะครับ
อีกสักหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความไร้ระเบียบริมถนนสาธารณะเป็นนักศึกษาอายุ
หาผู้
ยี่สิบ ปีค่ะนี่ก็สายสื่อสาร หนักพอๆกันคุณผู้ชมเกี่ยวคอเป็นแผลใหญ่ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์บนถนนเลียบคลองหกอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีสายสื่อสารเกี่ยวรถล้มแล้วเธอก็มีแผลถลอกตามร่างกายชาวบ้านที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเส้นทางนี้เขาบอกว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยมาแก้ไขหน่อยนะคะเก็บหน่อยสายสื่อสารสายไฟห้อยระยงระยางหลายจุดกลัวว่าจะเกิดอันตรายซ้ำอีกจนป่านนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่มาดูแลรับผิดชอบเลยค่ะ ภัยอันตรายที่มาไม่รู้ตัวเหมือนกันอันนี้โหเล็กลงมาอีกสายสิญจน์คุณผู้ชมสายสิญจน์ห้อยมาจากเสาไฟเพราะว่าจัดงานวันตราดรำลึกปรากฏว่าลมพัดแล้วมันก็ปลิวสายสิญจน์ไปบาดคอผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์คนที่ใช้เส้นทางออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานลงพื้นที่จัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่ามันผ่านมาประมาณสักสองเดือนได้ละมันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุลักษณะนี้ขึ้นอีกสิ่งนี้เกิดขึ้นที่ริมถนนข้างสนามหลวงตราดบริเวณสามแยกทางไปบ้านเนินตาแมวจนถึงตอนนี้เทศบาลเอ่ยอบจตราดที่เป็นผู้จัดงานเอ่ยยังไม่ได้เก็บสายสิญจน์ยังพันกันยุ่งและห้อยระยงระยางค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ